Get freaky on a Friday night, yeah.
Stamina มีด้วยไหม มี
อ้าว
หมวกติดไฟ
โอ้ ไม่ตึงเลยว่ะ
ใส่ เปิดเลือกผีได้เลยอ๋อเปิดเลือกผีที่ไหนก็ได้ จุด mark กดได้เว้ย
เปิดไงอ่ะเปิดประตูไง
เปิดนะเปิดนะ
งั้นเขาเอาเครื่องตรวจผีไป
เอาไว้ mark ไว้ตัวเราอยู่
เปิดดีกว่า
อืมเรียบร้อย ต้น อืม ไม่พักอีก
มันเคลี้ยงของใส่เขาอ่ะ มันเคลี้ยงอัดหน้าเขาเลย
ใครหัวโล้นๆอ่ะ
เองโจรเปล่าเองชื่อโจรอะ
ครับผมผมโจร ล้มนี้ดิขโมย
อ้าวจอที
ขโมยตังค์นี่
จอทีวีระเบิดแล้ว
ไอ้ยนี่ไงเปิดไฟได้
เฮ้ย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 
ฮะ อะไร
โอ้
เฮ้ย
เสียงอะไร
โหแก้วแม่งกระจายกระจายมาจากไหนวะ
ไฟกระพริบผีมาผีมา ผีมาผีมาใช่ไหม
ไหนไหนไหน
เฮ้ยเอาเลยเหรอ
ไฟกระพริบอ่ะไอ้ยนั่นด้านหลัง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 น้ำต้นอ่ะ
เฮ้ยต้นวิ่งวิ่ง
ว้า
ช่วยเราช่วยเรา
อินเซนบ้านคุณน่ะ
เฮ้ย เขามีเครื่องตรวจผีอยู่ ไปหาให้
แล้วทำไงอ่ะไอ้เก็บเก็บของ
ผีมาแล้ว
เซียม
ได้มีไฟฉายสองอัน
เฮ้ยเองเริ่มหมดเลยเนี่ย
อินเซนมันเลิกอินเซน
Insanity ผีอยู่ตรงนี้อะดิ
เออใช่มันอยู่แถวเนี้ยแหละ
เนี่ยหกองศาหกองศาเจ็ด
มันไม่มีอ่ะ
หน้าจอ
องศา
มันไม่มีขึ้นเลย
หน้าจอเขามัวเขาไม่เห็น
อี เอ็ม พี อ่ะ
อ๋อท่านหน้าจอมัวแสดงว่าผีเห็นน่ะดิ เนี่ยไฟกระพริบแล้วเนี่ย
อุ้ยตาบอด
ประตูเปิดได้อยู่
ใช่ไหม
หาทางออก
เปิดประตูไว้อยู่ใช่ไหม ไปไป
เฮ้ย
อ้าว
เอ้าเขาออกมาแล้วโดน warp กลับเข้ามา เอาแล้วล่ะ
น้องเซียมไปอยู่หลังประตูอ่ะ
อาณาเขต
ไม่น่าเกี่ยวมั้ง
เกลียวมาได้ละโอ้โหตอนแรกโดน warp กลับไป
<laughs> ผีเงี้ยหาอะไรวะ
น้ำต้นน้ำต้นตาย
ก็
ผีอะไรวะ
เฮ้ย
ตาผ้ามัวตลอดเลย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไทเกอร์ทีวีชั้นสองอ่ะ
ฮะ ทำไม
ทีวีชั้นสองมันเปิดทิ้งไว้อ่ะ เจออะไรวะ
แล้วก็ไปกัน
ใช่เออทีวีมันช็อตอยู่ข้างบนอ่ะ
เออมันช็อตอะเฮ้ย
เอ้ย
ไฟเปิดไม่ได้ ตัดไฟไปแล้ว
ใช้ไงอ่ะ
ไม่มีฟิวด้วยเฮ้ยแก้ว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 
ไฟ
น้ำต้นทำมะเนี่ย
ฮะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เซียม ตรงนี้ สี่
มองไม่เห็น
หายไปแล้ว
มืด
ไทเกอร์ตัวไหนอ่ะ
มัวตาบอด
มันหายไปแล้วอ่ะ
เออว่ะทำไมตามมัววะ
เข้าข้างบนนะ
กระเซียมไอ้นี่ปะเนี่ย
ตามัวเพราะวิ่งวะวิ่งแล้วตามัว
ไม่ ใช่เหรอเขาเป็นผีเขาตามมัวได้เลยเมื่อกี้
วิ่งเหนื่อยอ่ะ
ตามัว
หรือว่าเจอไอ้นี่วะ
เปิดไฟไปก่อนดีกว่า
จะเตรียม
เชียหายตามัวแล้ว หายแล้วหายแล้ว
ตามหัวเพราะว่าไอ้นี่เปล่าไอ้ไอ้ตัวจากไอ้นั่นอะที่เองชอบวิ่งหนีอะไอ้ตัวแขนขาดสองอันอะ
อืมอืม
ขาด
เฮ้ยผีมาได้ยินเสียงได้ยินเสียง
เฮ้ยเสียงอะไร
ไหนไหนไหน
วิ่ง
อะไร
ได้ยินเสียง
เลย
ได้ยินเสียงผี
ไม่มีเลย ไม่มีเลย
เฮ้ยนะมันมาขึ้นมามันจะขึ้นมา
เฮ้ยโอ้โหวิ่ง
เฮ้ยมันมามันมา
หนีเลยกันเตรียมหนีเลย
เลย
เชี่ยฆาตกร
เฮ้ยมันหายไปแล้วมันหายไปแล้ว
เฮ้ยมันวิ่งตามวิ่งตามวิ่งตาม
มันหายมันหายมันมันลงหนมันลงหน
มัน
ตุ้ม
มันลงหนวิ่งวิ่งวิ่ง
เฮ้ยเหนื่อย
ไม่รู้ เฮ้ย
มันยังไล่ต่อมัน
มันมันมันวิ่งมัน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 
เนี่ย ไม่น่าเลย
ออกเวียเวียออกออกออก
ออกไม่ได้ วิ่งออกไม่ได้มันล็อกประตูมันไม่ให้ออกแต่มันจะวิ่งตาม
ประตูเปิดวะ เวียเปิดดิเวียเปิดดิ เฮ้ย
เปิดไม่ได้เปิด
วิ่งเร็วจังวะ
เปิด
มันตามเองอยู่อะไทเกอร์
มาดิมาดิ
ตู้มเรียบร้อย
เออไอ้เกอร์ตาย มันอยู่ไหนอะ
เบียร์จะเอาไงต่อ
เฮ้ยมันมันมามันมา เฮ้ยเดินไม่ได้
เฮ้ยรอด
เฮ้ยหายเฮ้ย
เฮ้ย
เนี่ยตามัวไปหมดเลย
เฉียดฉิวเลยว่ะ
เริ่มมาไม่เป็นท่า
เออไปดู
แล้วต้องทำอะไรอ่ะ
ดูศพกันเตรียมดิ
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยมันไล่อีกแล้ว
เฮ้ยมันมาอีกแล้วเหรอ
น้องเติ้ล
มันอยู่ไหนอ่ะ
นี่มันไม่ใช่ผีแล้วนี่มันฆาตกรนะครับ
มันอยู่ด้านบนมันอยู่ด้านบน
เออเฮ้ยมันขึ้นมันกำลังมันกำลังลงมา
มันลงมาแล้วเวีย
เปิดประตู
ใช่มันลงมาแล้ว
เปิดประตู
แต่แม่ง ตายช็อกเลย
มันกำลังหาเรือแล้วตอนนี้
หน้าจอ
แข็งทื่ออะ เดี๋ยวมันวิ่งเร็วนะ จูงไม่ได้ด้วย
เป็นยากเลย
หรือเปล่า
ไม่เห็นยากแต่เวจะตายแล้วเนี่ย
<laughs>
<laughs>
ตายแน่บอกเลย เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
ทำไมมันไม่ยอมวิ่งวะมันเดินตามเวียแล้วเวียก็เดินตามมันอะอะไรเนี่ยคืออะไรวะ
เอามือฟอ
ใช่เหรอ <chuckles> เวเดินแบบไม่ดูแล้วเนี่ย
เฮ้ยเดินไปเรื่อยๆเลยดูถ้าจะรอดฮะ เออรอดละ
เฮ้ยหายไปแล้ว
แน่ใจ
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
แน่ใจ แน่ใจ
เขาไม่แกล้งแล้ว
เวียกลับเข้าไปเรื่อยเลย
เออ
แล้วก็ออกจากที่นี่
โอเค
ทีมแม่งโหดเกิน
เอสเชั่น
เฮ้ยแก้วลอยอีกแล้ว ยังไม่ได้ออกจากบ้านเลยเอ้า
ไปกันเขียนครับ
มันเอาละ
มันปิดอีกแล้ว
มาแล้วมา
<laughs>
จะออกก็ไม่ได้ให้ออกเนี่ย
เดี๋ยวคงต้องใช้สูตรเดิม
มันหายไปไหนอะ
เดี๋ยวดูให้
ข้างบนปะ
โอ้ยมาแล้ว
เดี๋ยว
ชั้น
นี่มา
เปิดประตูดิ
บน
แล้วมาแล้ว
เฮ้ยมันลงหนมา
มาแล้วมาแล้ว
เออใช่มันมาละ
คราวนี้อาจจะไม่ได้ดวงดีเหมือนตาที่แล้ว
เฮ้ยเป็นไปได้จะรอด ทำไมผีมันเดินช้าวะ
นั่นดิ
มันมันอ่อนให้ไงอ่อนให้
ยังไม่เอาจริงอีก
เดี๋ยว
บอกว่ายังไม่เอาจริง
จริง เฮ้ย
ว่าถึงสุกุนะ
ไม่งั้นจะออกจากบ้านก็ไม่ได้เนี่ย
ไปเลยไปเลยไปเลย
เดี๋ยว เอาเลยเวียมัน
ใช่เหรอแน่ใจ
มันไปแล้ว ไม่มีเพลงแล้วนี่
เวียทำไมคิดว่าพวกเราจะโกหกเนี่ย
<laughs>
กลัวไง
<laughs>
ฟังจากเสียงเอาก็ได้ถ้ามันมามันจะคำรามถ้ามันออกมันจะเป็นเสียงระเบิดอะ
เบียร์กดขึ้นรถตู้เลย เฮ้ยเฮ้ย
ไปไปแหละ
เย่ อาชีเมนต์คน
อืม
ดีใจ
ตาย
ผีโหดเกินเอ้ยยังไม่ได้เลือกอะไรเลย
อ้าว
ช่างเหอะ
โอ้
ได้แหละครับหน้าสร้างดีๆได้แหละครั้งหน้าสร้างดีๆ
โคตรโหดอ่ะ
นี่ไงโคตรเก่งเป็นไงโอ้โหเก่งจังเลยกันเซียมเนี่ย
จริงไว้เอง
เนี่ยตายท่ายืนซะด้วยโหจริง
เซฟ เลือกเกมเลย
อาเซียนแบบยืนตายอ่ะตาแข็งอ่ะ
เอาสเปก เตอร์หนึ่ง
<laughs> ปรับเป็น private ได้ไหม
ว่า ไปชิวๆ มันจะปรับมันเป็น only ยังไงวะเนี่ย
private หรือเปล่าวะ ใช่ไหม
มันปรับ ไอ้นี่ได้เปล่า
ก็ลองปรับเป็น private ดูดิ
มันปรับแบบไอ้นี่ได้นี่
มันสร้างไงอ่ะ
ใส่รหัสก็ได้นี่
อืมใช่ private
ใส่แย่กว่า นะ
ก็เนี่ย
กลับเป็น private ใช่ไหม
เออ
สร้างยัง
private max สี่คน level ไม่จำกัด player ghost ghost เป็น เอ ไอ หรือ player ดิ
เอ ไอ ดีกว่าไหม
เอ ไอ เอ ไอ
อะไรอ่ะ คุณต้องเลเวลห้าก่อนถึงสร้างได้เออ
เนี่ย
แล้วเมื่อกี้
ยังไม่อยากจะโม้เลเวลศูนย์
<sighs> จะเซสร้างนี่ไง
ครั้งก่อนเตะคนออกรัวๆอะ
เออ
มันต้องแบบกดวิกรูมอ่ะแล้วถ้าเราดวงดีเราก็ได้เป็นหัวหน้าห้อง
เฮ้ย
ตั้งยัง
เซม
เอาน้ำต้นสร้างแล้วอะน้ำต้นสร้าง
ว่า
มาเลยมาเลย
ต้นสร้าง ครับ เลือก easy ทำไมอ่ะไม่ตึกเลย
น้ำต้นเลือดแบบ
เฮ้ยโหยจะเอาอะไรวะเพิ่งเริ่มนะเว้ยยังไม่รู้เลยเล่นยังไงเนี่ย
เมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้เนี่ย easy อ่ะเราตายกันหมดอ่ะ
easy อะไรขี้โม้สิเป๋ง
เดี๋ยวรู้จักเดี๋ยวรู้จัก
เลือก เลือกเลือก medium เลย medium ต่อเอาดาว
เอาแค่ medium พอ
เอาการไกลสุดอะ
easy พอ easy
เอาสรุป easy หรือ medium เนี่ย
medium ดีกว่า
โหวตเลย ยกมือยกมือ
มีเดียม
เออ medium สองคนแล้ว
โอเค medium เลย
ฉันน่ะชนะ
น้ำต้น เอาอะไร
medium อ่ะ อันนี้เหรอ
เอ็มซีนะเอ็ม ซี นะ
ได้พับก็ได้มา หรือมีปืน
กดนะ
อืมกดเลย
เออ
โอเค let's go
แต่เขาได้ฆ่าผี
ตาที่แล้วผีโหดเกิน ผีไม่ให้ออกจากบ้าน
เอ็งจะฆ่าผีหรือผีจะฆ่าเองก่อนกันแน่
เขาวิไสยเวท
ขี้โม้แต่ไม่มีใส่ไว้ ย้อนกลับ
ใส่เวทย้อน สอนอะไร
พลาดแหละ
อะไรคือการที่เข้า
แล้วอะไรคือ
เอ้าเสียง
มาเพื่อ
เข้ามา
ตาย
มาหลบตารางธาตุแล้วเนี่ย
แล้วมันขึ้นมาเป็น mark อยู่ใครตายอ่ะ
อย่างนี้วะ เสียงยังไม่ตาย
ใครตายวะ
นั่นดิ ไทเกอร์ตายแน่เลย
เอาเอา
เอ้าไม่มีใครตายแล้วนั่นใครตายอะ
อยู่นี่
เริ่มนะ
ตัวหลอกแม่งเชื่อไหมว่านี่คือตัวหลอก
ป่ะเริ่มเลย
หลอกให้เราไปแล้วเราก็ตายอ่ะ
เขามี
แล้วทำไมเราต้องไปด้วย
เครื่องถามผี กับ
เฮ้ย night vision เขามี
เออเครื่องตรวจผี
night vision
มันเอาไว้มองผีอ่ะ เฮ้ยน้ำต้นอยู่ไหนอ่ะ
ด้านหลัง
อ๋อนี่ไง แม่งตัวดำ
night vision แปลกๆเดิมเนี่ย
เอาไอ้นี่
<laughs> เฮ้ยอันนี้เคยเล่นแล้ว รู้หมดเลย
รู้ครับ คุณพี่อาจจะเคยเล่นก็ได้แต่ผมไม่เคยเล่นอ่ะ
อืม
เฮ้ยเริ่มมาเอาเลย
แก้วแตก
ไม่ไม่ไป
โอ้ยใช่เหรอ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
กดปิดไปกดปิดไปกดปิด
เฟดดี้
กดปิดทำไมไปปิดกระจกแตกวะ
อุ้ย
อ้าว
ตรงนี้ ไม่มีสัญญาณ อี เอ็ม พี ไม่ขึ้น
ตุ๊กตาเป็นคิดตัน
เฮ้ยกระโหลกคนเหรอเนี่ย
เสีย Robux ว่าและเสีย Robux
เอ๊ะเดี๋ยวอะไรเนี่ย
พี่เกียอะไร
เฮ้ยเสียงอะไร
เมื่อกี้เห็นอะไรขยับเลยวะ
มันไม่มี E เอ็ม พี ไม่ขึ้น
ในนี้ปะวะ
ข้างหลังว่าเรา
Freezing เจ็ดองศาเอ้ย
เฮ้ย
มัน
เอา
มืด
มันจะ
เอ้ยไฟ
เฮ้ยทีวี
ตัดฟิวทำไมวะ
แย่มันมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมันมันล่าเรา
มันมาแล้ว
ต้นมันล่าเรามันล่าเราจะ
ใช่
ไม่เร็วว่ะ
เสียมไม่ไม่ใช่
night vision เลย
เห็นผีไหม
มันอยู่ไหนอะ
ได้เวลาออกล่า
ฟิวเราขาดอะ ประตูเปิดได้อยู่
แต่ว่าไม่ใช่
ก็ออกเลยดิ
กลัวกลัวกลัว กลัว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 ขี้แตก
เฮ้ยจะปิดปิดเปิดเปิดทำไมวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ย เราเป็นนักล่าผีอ่ะ ต้องเข้า ต้องเข้าไป
แต่เรากลัวผีนะ
อ้าวเฮ้ยประตูปิด
เปิดไฟไงวะ ไฮเกอร์เปิดไฟไงวะ
คลิกขวา เฮ้ยเปิดไฟใช่ไหม มันไฟมันไฟมันดับแล้ว
อ๋อโอ้ยมันจะปิด
มันตัดไปแล้ว
หมายความว่าไงคือปิด
มันตัดไฟไปแล้ว
ตัดบ้าอะไรมันเปิดได้อยู่เลย เนี่ย
จริงดิ ไหน มันไม่ใช่ไฟ
เมื่อกี้ผีมันปิดไฟหรือเปล่าไปดูดิ
โอ้ ไฟแต่ไฟแต่ไฟมันดับหมดเลยนะ
พี่หมูเชื่อ
เฮ้ยเอ้า
อ๋อ
ไม่มี
อ๋อ
สัญญาณ อี พี
กดเปิดปิดเล่นทำไม
เฮ้ยกระจกแตกอีกแล้ว
เหรอไม่ได้ยินเลย
ได้ยินเสียงอยู่ข้างซ้ายแสดงว่าผีอยู่ข้างซ้ายดิ
ไม่มีไม่มีสัญญาณ
เข้ามาเอง
เนี่ย โอ้ยอันนี้มันตัดจริง
มานี่ขึ้นด้านบน
มันล่ามันล่ามันล่า
อันนี้มันตัดวะ
ลาบอันนี้ประตูปิดแล้ว
ดูเวลาออกละ
ถ้าล่ามต้องปิดประตูเนี่ย
ประตูยังไม่ปิดเลย
แล้วเสียงหลอดไฟแตก
ด้านบนไป
เสียงอะไร
เดินด้านบนกัน
ไฟไม่เปิด
กูผีกูผี
ไฟไม่ปิด
การ
ไม่มีสัญญาณ
ไม่มีอะไร
no อี เอ็ม พี
จุดไฟเผาเลยไหมเขามีไฟแช็ก
มันมีประมาณเจ็ดองศาเองอะ
ใจเย็น
อืม
เฮ้ยมันมืดจังวะ เฮ้ยอะไรแดงๆวะน่ะ
ไหนวะ ไม่มี
อย่า
วิ่ง
เลย
บอก
เข้าไปก่อน
ต้น
นะ
อีโมปะเนี่ย
วิ่งเข้าไปเลย
ยมบาลเหรอ
ปลอดภัยปลอดภัย
อันนี้หรือเปล่าวะตรงนี้เปล่าวะ
เอ้ย
เฮ้ยขึ้นขึ้น
เออเนี่ยมันแดงๆอ่ะ
เสียง
ขึ้นขึ้น ตรงนี้ต้น
ดีซอยซัมมอน
เออแดง
ดีซัมเมอร์
ต้น
ๆวางเลยไม้กางเขน
อะไร เฮ้ย
เฮ้ยนี่
กระเสียม
เขาพูดตามเออ เขาเออดองแคร์
โอ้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 
คืออะไรอ่ะฆ่าผีเหรอ
สิงมาสิง
ตรงนี้
ไม้กางเขนช่วยอะไรได้วะ
แล้วทำไงอ่ะ
มีสัญญาณ อี เอ็มพี
เขา
สาม
เขาไปอ่านตาม
มีรอยนิ้วมือ
หกองศา ตรงนี้อุณหภูมิต่ำอ่ะ
เฮ้ยรอยนิ้วมือ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เขาตาย เขาตายใช่ไหม
อ่ะ
ไม่ยังไม่มี
ไม่ตายยังรอดอยู่มีชีวิต
เขาแต่
เนี่ยตรงเนี้ย
มันเชื่อมรถอะไร
เขาหน้าจอดำแล้วอะ
เนี่ยเล่นของอ่ะของเข้าตัวเลย
เออ
ไปพูดตามอ่ะ
โอ้ยเราจะพูดตามมันทำไมอ่ะ
ต้น
แล้วโหวตไงอะโหวตไง มี fingerprint
เฮ้ยรอยนิ้วมือเพิ่มมาอีกเหรอไอ้ตรงเนี้ย ตอนแรกมีปะ
มันมีอยู่แล้ว
เออโอเค
ต้นต้น
เขากลายเป็นร่างไร้วิญญาณแล้วแน่
เขาว่า มันอยู่ข้างล่างอ่ะ
ปะลงมาด้านล่างกันมาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยระดับห้า
มีรอยนิ้วมือก็ fingerprint นะฮะ
เอ๊ะ
โว้
ระดับห้า
คืออะไร คืออะไร
สัญญาณระดับห้า
ฮ่าฮ่า
อี เอ็ม พี อ่ะ แต่ว่าอันตราย
ห้องเสียมเดินได้
ชิโมยังระดับสามอยู่เลย
ห้องเสียมเดินได้
เฮ้ย มือชีพแล้วโอ้ยหน้าจอหายมืดเลย
มันหายไปแล้ว นี่กี่ระดับห้านะ
มือชีพ
มัน เพราะว่ามันอยู่ข้างล่างอ่ะ
ไม่งั้นลงไปด้านล่างไหม
ปะลงไปด้านล่างกัน
แต่กี้เหมือนมันบอกว่าเพื่อนมารีไวท์เพื่อนมาปลุก
ข้าง เออกระเซ็มโดนผีเข้าเหรอ
เอ้ย
ตัวซาตานเนี่ย
ตาดำเลย
ซาตาน เฮ้ยอะไรแดง
เป็น ตัวจริงเป็นโง่เลยอ่ะ
ๆอ๋อรถนี่วะ
แต่
ไฟเปิดได้ไหมเนี่ย
อืมปกติ
ไฟเปิดไม่ได้
ฟิวขาดฟิวขาดไปต้องไว้ซ่อมฟิวโอไม่ใช่
เราไม่ได้เราไม่ได้โกรธนะ
เดินมั่วเลย
นี่มานี่เลย สัญญาณดังอยู่แถวๆนี้แหละ
อืมว่าแต่กระเซียมอ่ะเราทิ้งกระเซียมไว้ไหนแล้ว
หมอปลา อยู่หลังเรา แต่เขาไม่เห็นน้ำต้นจริงๆนะเนี่ย มันตัวดำอ่ะ
โอ้โหเอ้า
เฮ้ยฝั่งซ้ายเดินขึ้นได้เปล่า ฝั่งซ้ายเดินได้
ไปทำความสะอาด
แล้วตรวจก่อน
ไม่ใช่ว่าเราเดินวนเหรอวะเนี่ย
ไม่แน่
ไม่นะเออเออ
ไม่ว่า
เออเราเดินวนเนี่ยโอ้โห
ที่เดิม
เอาไว้เผลอกด
แล้วตรงเนี้ย
mark อะเอาออกไง
สุดมันอยู่ตรงนี้ปะเนี่ย
ไม่มองไม่เห็นไม่มองไม่เห็น
อ้าว มันทำไมตรงนั้นน่ะ ไปหาก่อนแล้วกัน
อ้าว
เริ่มต้นนี่ไง
เอาลงไงอะ
เอาเขาหน่อย
เอ้ยมีตู้ให้แอบ
อะไร
เอ้ยมีตู้ให้แอบ
อ๋อหันหลังมา
มีตู้ให้แอบ
ตัวรีบเปิดเอง
ใช่แปลว่าต้องหนีไม่ก็ต้องซ่อน เหมือนในเกมจริงเลยปะ
เนี่ยมี fingerprint อีกแล้วน้ำต้น มีรอยนิ้วมืออีกแล้ว
โอ้โหอีกแก้ว
ไม่ไหวแล้วต้องเปิดกราฟิกสูง
ในห้องเดิม
ตรงนี้มันไม่มีสัญญาณ
ปรากฏหนักกว่าเดิม ถือ
เพราะที่เดิมอะ
เออก็ถูกแล้วแหละ แล้วก็เซียมหายไป
มัน
แต่ข้างในว่ะ
ไหนแล้ววะ
อยู่ด้านล่างเสียมอยู่ด้านล่าง
ข้างในอะ
ลงมาทำอะไรด้านล่างนึกว่าตาม
นี่เข้าไปดิ
มันอยู่อีกห้องหรือเปล่า
ไม่ได้ตาม
ตรงนี้แหละ
ใช่เหรอ
หกองศาถือว่าเยอะปะ
เฮ้ยเฮ้ยนั่นปะกับเซียม
นั่นไง
เออใช่
เขาเป็นฆาตกร
อ้าว
ถือไฟแช็ก
หัวขโมยพวกนี้ได้ไงวะ
ไฟเผา
เฮ้ยโอ้โหมี
ไม่มีสัญญาณเลย
ชั้นต่อไปอีกเหรอเนี่ย
เฮ้ย
เออเนาะ
เราสำรวจไม่ครบ นี่มันชั้นสามแล้ว
เฮ้ยแต่มีไฟเปิดเหรอ
มันซื้อไฟฉายกี่บาท
ใครเปิดไฟวะไม่ใช่ว่าฟิวมันขาดไปหรอ
เฮ้ยมันเขียนอะไร มันเขียนอะไร
ใครเขียนอะไร
เข้าไม่ได้
มันเขียนว่าอะไรสักอย่าง
ต้องเปิดเข้าไป
นี่ปะ ทางเดินเนี่ยแหละเขาว่า
เออประตู
ตรงนี้มีสัญญสัญญาณ
เอ๊ะ
ระดับสาม
เสียงแล้ววะ เพลงออกปิดทำไม
ลบ
เฮ้ยเฮ้ย
แล้ว
สี่องศาลบสี่องศา
ระดับห้า ระดับห้า
ลบสี่องศา
มันต้องไปดูดิ
ใช่เหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดูดู
วางเลย
อีเอ็ม เอฟห้า Freezing Thermometer Banshee ผี Banshee
ไม่วะ เห็นขึ้นเลยพี่โมอ่ะ
โดดที่ขวาดิ ที่ขวา
เนี่ยดูดิลบหนึ่งองศาเนี่ยลบสี่องศา
โอเคครับชัดเจนไม่มีอะไรชัดเจนกว่านี้แล้วไทเกอร์ดูดิ
มีควันออกปากด้วยไปเรากลับเลย
เป่าปาน
ไป
เฮ้ยใช้ปานเลย
เป่าปาน
เรากลับเลยเอ้ย ไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวผีออกล่า
รู้ใช่ไหมผีอะไร
กลับ Banshee Banshee
สรุปบัญชีนะ
อ่า
ปากกระเซียม
บัญชีที่เป็นนักบัญชีอ๋อไม่ใช่
รู้สึกว่าผีตัวเนี้ย ถ้าเกิดอยู่คนเดียวอ่ะ มันจะออกล่า
อ้าว
ขนาดนั้นเลยวะ
ดีนะเรามาเป็นกลุ่ม
แล้วกระ
เนี่ยทดลอง
คิด
เฟียมทำไม
ทดลอง
ยังไงเนี่ย
รอดวะ
เดียวโชว์เลย
ทดลองดู ก็คือทุกคนอ่ะต้องออกจากบ้านก่อน
อ้าว ใครปิดประตูอ่ะ
ไม่มีคนเข้าไปอ่ะ ต้องไฟปิดหมดเลย
นั่นน้องคนนั้นไม่ใช่เขา
เฮ้ย
ต้องทดลองแล้ว
เบียเบีย
ใครก็ได้
กด กลัวผีรอด้วย
อยู่ในเนี่ย หนึ่งคน
จะต้องโดนปิดประตูอัดหน้าแน่เลย
เราต้องการข้อพิสูจน์
ไทเกอร์หรือเปล่าไทเกอร์อยากลองเปล่า
ไม่เอาอ่ะ
ตั้งสมมติขึ้นนิฐานขึ้นมาเองก็ลองดูดิ
เขียนยังอ่ะเขียนยัง
เพราะ เห็นยังไงวะ
เขียนยังไงอ่ะ
กด รูปสมุดอ่ะ
โกดเหรอ นี่ไง
โอ้โหเล่นในคอมกดตรงไหนวะตอนนึงขอดูก่อน
กด J
กดตรงไหนวะไทเกอร์
G เปล่า F เปล่า
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ต้นเอ้
เออมี
โอ้
ยเบียร์
อะไรมั่งอ่ะ
เยเกอรี่
ผีอะไรอะ
E M F ห้า
อ่าฮะ
รอยนิ้วมือ fingerprint Freezing
อ่าฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว
Temperature
Fingerprint
เดี๋ยวเขาไปถ่ายรูปก่อนได้ไหม
Banshee ไม่ต้อง
Freezer
ถ่ายด้วยเหรอ
ถ่ายได้เขาลืมไปแล้วว่ามันถ่ายได้ไปถ่าย
ถ่ายเลย
fingerprint อ่ะปะไทเกอร์
ไปเลยเลย
เอ้ยน้ำต้นไปคนเดียวดิให้น้ำต้นตาย
ถ้าเกิดเราต้องเป็นคนเดียวนะ
ก็มี
แบนชี มี Freezer
เมียพวกนี้ตามเข้ามาเลย
เทอร์มิเนเตอร์ Finger อี เอ็ม เอฟห้า
รอก่อน ไป
แพนชีโอเค
ไปดิน้ำต้น
พาไปถ่ายรูปกัน ไปแชร์กัน
ไปดิ
ไปฉายเกมนี้ยังกาก
ไม่ได้ไปว่าสูง
อืม ตรงไหนมั่งนะ
นี่เราจะทดลองแล้ว
นี่ปะ
นี่ตรงนี้
ให้คนอยู่คนเดียว
นี่ปะ
ข้างบนข้างบน
ขึ้นแล้วอยู่ห้องขวามั้ง
นี่ปะนี่ปะ
ไหนไหน
อันเนี้ย
เออถ่ายถ่ายรูปเลย
ห้องไหนอ่ะนี่ไงตรงนี้ก็มีนี่ตรงนี้ก็มี
ถ่ายไงต้น
ถ่ายรูปไงวะ
มันถ่ายไง เอากล้องมาดิ
โอ้ยถ่ายรูปไม่เป็นได้แต่วางอ่ะ ไทเกอร์ถ่ายดิ
ไหนไหนถ่ายรูปกล้องไง
เนี่ย
อยู่ไหนกันนะไปหลงทาง
เขาอยู่ชั้นแรกเลย
ถ่ายแล้วเนี่ย
อ้าว
โทษทีพอดีเจอ print fingerprint ตรงเนี้ยตรงจุดเริ่มต้นอ่ะ
อยู่ชั้นสองอ่ะ
มันถ่ายได้ปะ
ชั้นสองก็มีนะ
พยายามถ่ายอยู่ ถ่ายไงวะ
มันต้องถ่ายได้
เดี๋ยวไปถ่ายอื่นก่อน ขึ้นมาให้ผม
ชั้นสองก็มี อยู่ห้องขวาเลยอะขึ้นไปเดินไปห้องขวา
อือฮึ
มันอยู่ฝั่งซ้ายอ่ะ
ฝั่งซ้ายเนี่ย
เนี่ย
อ๋อนี่
ถ่ายไงวะ
มันมันมันต้องมีสักปุ่มแหละเขาว่า
กดดูเลย
ผีดาดา
E เปล่าวะกด E
อีบอก ไม่ได้
กดคลิกได้ไหม
คลิกมันมัน drop
กดคลิกเป็นการวาง
หิวอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงมามันมา
ผีออก
เชี่ยอะไรวะ
เฮ้ย เข้าตู้ดีกว่า
<laughs> อยู่แล้วเจ้าผี
เข้าด้วย
เฮ้ย อย่าแย่งกันดิ อย่าแย่งกันดิเดี๋ยวก็กลัว
เฮ้ย
ก็
โอ้ย
<laughs>
เฮียแม่งอัดกันอยู่ในเนี้ยปลากระป๋องเลย
เฮ้ยไปอยู่คนเดียว
อ้าวชิบหายแล้วเขาว่าทำไมผีมันออก
โอ้ประตูก็ล็อกมืดก็มืดอืมเรียบร้อยอยู่ข้างๆเขาแล้วอืมอยู่ข้างหน้าเขาแล้ว
หนีเลยแฮมเตรียม
ตายแน่
เดินหนีก็ได้นะมันเดินช้ามั้ง
ไม่รู้ตอนนี้ไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่ทีวีพังๆเนี่ย กับหลอดไฟที่แตกไปแล้วอันนึงเนี่ย
ว่าแต่มันหายยัง
ออกไหม
เฮ้ยมันทำอะไรแตกวะ
ยัง
ไม่เปิดเสียงนี่วะไม่ได้เปิดเสียงนะเนี่ย
มันยังไม่ไปอ่ะ
ประตูเปิดได้แล้ว
ไปเลยปะ
ไปแล้ว
ไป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 
อยู่แล้ว
ไปไปไป
ไปรีบเอ้าใครปิดอ่ะ
โอ้ยนี่ก็
แต่เขามาร์คทางออกไว้ให้
ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็วใครไม่ออกมาโดนอ่ะ
เหี้ยตกใจ เฮ้ยมันแตกรัวๆเลยอ่ะอัปปะซิ่งเลยอ่ะ
เฮ้ยอย่าปิดประตูนะเว้ย
มันพิสูจน์ละไม่ถ่ายแม่งละถ่ายไม่เป็นก็ไม่ถ่ายละ
เนี่ยพวกผีโต ผีดาดารอบเดือนเนี่ยมันจะออกมาเลยเนี่ย
ขอใส่นี่มัน เฮ้ยมันถ่ายได้นี่หว่า
ผีดาดาชัวร์
นี่ไง มันมีบอก stop hunt with crucifix อันนี้ทำไปยังอ่ะ
ไทเกอร์
crucifix อ่ะ
เอ็งวางกล้องไว้ปะ
ยัง
น่าจะใช่แหละเขาว่า
ทำไมเขาโดนเล่นเดี๋ยวถ้าเขา
fingerprint
เดี๋ยวนะ
ใครอะคอหักขึ้นไปอยู่ด้านบนอ่ะ
เออ
เขาอีกแหละ เฮ้ยมันเนียนอะไรบ้างอ่ะ
ต้นต้น
หลักฐานมีอะไรบ้างวะ อืม อี เอฟ ห้าแล้วก็ fingerprint แล้วไงต่อ
แล้วก็ เอ่อ freezing temperature
E M E S A M S อ่ะ
เตอร์
ต้นติ๊กยัง
เอาครูซิ
เอาไปแล้ว
อันที่สามอ่ะ ผีแบนชี
เอาไปครบแล้วอ่ะหนึ่งสองสามป่ะ
แบนชีครบแล้ว แคมรา
ของเขาไม่ใช่ Banshee ว่ะ
ถ่ายอะไรอย่างเนี่ย เอาต้นต้น
เฮ้ยทำไมของเขาไม่ใช่บัญชีวะ
เราต้องไปตั้งกล้องก่อนวะ
มี fingerprint อี เอ็ม เอฟ ห้า
เออ
Freezing Temperature ไม่ใช่ Banshee ได้ไงมันขึ้นอยู่อันเดียวอะ
อ๋อถ้ามีอีเอ็มเอฟห้ามันไม่ใช่มันไม่ใช่บัญชีนะเว้ย
เหรอ
ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยไปหา ghost orb ดีกว่า
ไม่มีนะ
เออ ไปหา ghost orb ดีกว่า
น่าจะถ่ายสมุดนั้นไว้เนาะ
นั่นน่ะดิ
ต้น
ปาไทเกอร์
พอคำสาปเล่นแล้วหายไปเลย
แต่ว่า
ก็ Banshee ของเวลขึ้นสีขาวอ่ะ
ตอนนี้เราตรวจแล้วอะ แล้วก็แล้วก็ติ๊ก
เอา
อี เอ็ม เอฟ ห้า Fingerprint
ไปหา ghost orb ป่ะเอาให้ชัวร์เลย
Freezing Temperature อะ มันไม่มีนะ
ไม่งั้นเราต้องไปห้องนู้นน่ะ
ไม่รู้
เขาโหวตเขาโหวตเนี่ย
ใช่เราต้องกลับไปห้องนู้นอ่ะนู่นชั้นสามอ่ะ
โหวต เอาจริงดิ
เอา
อ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยเกียวเซียม
ปิดทำไม
เอ้ยเอ้ยมันล่ามันล่า
เซียม บอลล่า
มันล่า
Banshee Banshee ยิงไว้ว่าต้น Banshee นี่ข้อสมมติฐานเราเป็นจริงแล้ว
โอ้โหเล่น เล่นเฉยเลย
วิทยาศาสตร์ ทำเพื่อวิทยาศาสตร์
สมหน้า
เปิดประตูไม่ได้
ตายแล้วนะเว้ย
เป็น Banshee Banshee
ไม่น่าเลย สรุปบัญชีใช่ไหม
Banshee มันออกล่าแค่คนเดียวอ่ะ
ทำไมเป็นบัญชีวะ
ก็มันล่าคนคนเดียว
มาเลยมาเลยกังเซียมออกมา
อ่ะลองดูลองดู
เอ้าใครปิดประตูอ่ะ
เอาเหรอ
เปิดประตูดิวะ
กังเซียมติดประตูอ่ะ ใครปิดอ่ะ
เอาเปิดดิเซียม
เดี๋ยววิ่งกลับแล้ว
มันยังไงกันแน่เนี่ย
Banshee นะ
Banshee Banshee น้ำต้น
เข้าไปปุ๊บโดนเล่น
ไม่งั้นต้องตรวจดูอีกรอบนึง
มันมีใช้ crucifix อ่ะ มี quest อ่ะ
แต่เราไม่มี เฮ้ยเรามันเรามีแต่ว่า
อืม บัญชีก็ได้วะ
ไม่ให้มันล่า
มันอยู่ ห้องห้องที่เราตรวจอะ
แล้วผีชื่อว่าเจสซี่ทอมสัน
เออพิมพ์ไว้เลย
เจสซี่เหรอ
พิมพ์ใน ที่เซมสัน ศอก
แต่เราก็ได้แล้วนะ เอาจริงเราไปได้แล้ว
ไม่ต้น
ใช่เหรอ
ตรวจให้แน่ใจเลย ไปกัน
อ้าวไม่หัวติด
ไปเอาอี เอ็ม เอฟ ก่อน
แล้วกล้องอะต้องขึ้นกลับไปเอากล้องก่อนวะ
เมื่อกี้ ไปเอา crucifix ด้วย
เอาขึ้นไปกับห้องเลย เออใช่ crucifix เอางี้อ่ะ
ไปดิ
การนี้ใช้ crucifix กับผีเนี่ย
ไปเอาไม้กางเขนด้วย
ต้องมีคนเดียว ในบ้าน และต้องจัดการด้วย
นั่นแหละ
crucifix คนเดียวไม่งั้นมันมันไม่ล่า
ไทเกอร์จากการไทเกอร์คนถ่าย
object อะ
เออ
มาดิเอาไปอ้าวเปียปิดทำไม
หน้าเรียบร้อย
มันจบแล้ว
กูสาววางแผน
รอดเลยอาชีเมน
เดี๋ยวไม่เอาแล้วขี้เกียจ